สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะมื้อนี้ยายแดงก็สิเข้าครัวเนาะค่ะเฮ็ดเมนูข้าวผัดอเมริกันเนาะค่ะพี่น้องก็มาเบิ่งกันเลยเครื่องปรุงยายแดงมีหยังแหน่เนาะจ้ะมาเบิ่งกันเลย ค่ะมื้อนี้ข้าวผัดอเมริกันยายแดงก็สิใส่เป็นปูอัดเนาะค่ะพี่น้อง ปูอัดแล้วก็ลูกเกดเนาะค่ะมีกระเทียมมีหอมซอยเนาะค่ะแล้วก็มีแครอทมีหอมหัวใหญ่แล้วก็มีมะเขือเทศเนาะค่ะ มีไข่เนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็มีข้าวเนาะค่ะ พริกไทยน้ำตาลทรายแล้วก็ซอสมะเขือเทศซอส น้ำซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอยเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะยายแดงก็สิปรุงข้าวก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง เวลาผัดมันก็สิได้ ง่ายขึ้นเนาะจ้ะ ใส่น้ำตาลทรายเนาะค่ะพี่น้อง ตาลทรายซีอิ๊วขาวเนาะจ้ะ จักหน่อย ซอสเนาะค่ะ น้ำมันหอยเนาะค่ะ พอเราพอยายแดงปรุงข้าวแล้วยายแดงก็สิมาเริ่มผัดเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำมันลงไปก่อนเนาะจ้ะ ยายแดงก็สิใส่เนยนำจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องมันสิได้หอมๆเนาะจ้ะ น้ำมันเราก็ร้อนแล้วนะจ๊ะพี่น้อง เทียมลงไปเลย แครอทลงไปผัดก่อนเลยเนาะค่ะหอมใหญ่นำเนาะจ้ะ ให้มันสุกก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงสิผัดสามอย่างให้มันสุกก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่ามันก็สุกยากแหน่จักหน่อย แครอทมันก็แข็งเนาะจ้ะ เริ่มหอมแล้วพี่น้อง หอมเนยเนาะค่ะ ค่ะพอแครอทกับหอมใหญ่สุกยายแดงก็จะใส่ไข่เลยเนาะจ้ะพี่น้อง ไข่แล้วยายแดงก็สิใส่ข้าวลงไปเลยเนาะจ้ะ ใส่พริกไทยนำเนาะจ้ะพี่น้องให้มันหอมๆเนาะจ้ะ ค่ะทีนี้ยายแดงก็สิใส่ บักเขือเทศเนาะจ้ะ เขือเทศ ใส่ปูอัดเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ลูกเกดนะจ๊ะ ใส่ซอสมะเขือเทศเนาะค่ะนี่ ว้า ค่ะยายแดงก็ซิมแล้วเนาะจ้ะพี่น้องยายแดงก็สิเพิ่ม พริกไทยอีกจักหน่อยเนาะจ้ะ หอมๆ ซอสอีกน้ำเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะยายแดงก็สิใส่ หอมซอยเนาะจ้ะพี่น้อง หอมซอย ค่ะ มื้อนี้เมนูข้าวผัดอเมริกันของยายแดงก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้องยายแดงก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้ยายแดงในเด้อจ้ะเด้อมื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีจ้ะบ๊ายบาย